สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ โปรแกรมประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะครับ เช้านี้วันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ 28 เดือน 6 ปี 63 นะครับ ไล่ดูตัวเลขกันเลยนะฮะ ช่วงนี้ติด 6 2 วันแล้วนะ 316 236 นะครับ ผลเมื่อวานออก 23690 นะฮะ23690 นะครับ สูตรเก่าเข้าฝั่งขวานะครับ เดินไม่ค่อยดีนะเนี่ยสีสันไม่มีเลยครับ ห่างๆฮะส่วนวิ่งบนเพิ่งหลุดนะครับ หลุดวานหลุดวันนี้ตามต่อนะ ไม่ล่างก็หลุดไปนะฮะ หลุดมา 1-2 นะฮะหลุดมา 1-2 ก็ 3-4 ก็น่าจะเข้าแถวๆนี้นะฮะ ส่วนรุ่นล่างยังเดินได้ดีนะครับ เข้าที่เลข0นะครับ90นะ ส่วนพระเอก ของวิ่งนะครับ8กับ0เข้าเลข0นะครับ เอก01ก็เข้านะฮะ บนล่าง0กับ3นะครับวิ่งล่างประหยัด2 3 9วิ่งประหยัด1 2กับ3นะครับ2กับ3นะฮะ ให้ดูประหยัด1เลยนะเผื่อท่านที่ติดตามชุดนี้อยู่นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ มันมาแบบนี้2วันแล้วนะฮะ801นะครับ อันนี้592นะเนี่ย ตรงกลางนะครับเลข9อีกแล้วนะครับ วิ่งล่างใช้ตัวนี้นะครับ801นะครับ ส่วนบนล่างนะครับ6 8 7ลงนี้เลข6เลข8นะเลข8เลข8เลข9คือ8กับ9มีโอกาสเหมือนกันนะครับถ้าลงมาแนวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกันว่าจะมี8มี9ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวาน91940นะครับ91940นี่ตรงนี้เลยนะฮะ ตัวชนนี่นะครับ40ส่วน19นะครับ19ไม่มานะครับ2 3 6 9 0 9 0 3 6ตรงนี้นะครับ63ตรงนี้นะ ไม่ชนนะฮะ2 3 6ไม่มีนะฮะ90ไม่เจอนะฮะไม่เจอ6 4 3 5 2นะครับ มาเข้าแบบนี้นะเข้าตัวที่ไม่ชนนะครับเนี่ย43นะครับนี่43ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เด่นโดอยู่ตรงเดียวคนเดียวเนี่ยฮะ เข้าประหยัด1นะส่วนมาก นอยวีจะเข้าประหยัดนะครับประหยัด1 2นี่ส่วนมากประหยัด2จะเข้าเยอะกว่านะครับ นอยวีนะฮะ เด่นวิ่งเลข0นะครับ0 1นะ โอเคเดี๋ยวประหยัดชุดขยันว่าในช่องชุดขยันนะฮะ มีโดนมี3ตัวแต่ว่าจับไม่ถูกแค่นั้นเดียว เดี๋ยวไล่ วันนี้กันเลยนะครับ มี9นะครับ หน่วยล่างนะ2 3 6 8 0นะครับ2 3 6 3 2เป็น6 6 8 48 2 8 16ได้6 6 8 2 4นะครับ2 4 6 6 8แถวนึงครับ1 4 6 8 1 4 6 8นะครับ5 0 4ได้5 4นะครับ มาแนวเลข4นะครับ5 4แล้วก็2 4นะครับ5 0 4นะครับ2 5 2 6ปากกาก็จะหมดละ3 4 4 4นะครับ2 3 2 2นะครับ1 4 0 4 5 5 5 6 6 4 7 4นะครับ5 3 5 2นะครับ4 4แล้วก็3 4นะครับ เบิ้ลนะฮะมี4 4ตับตัวชนก่อนนะฮะ7 4 6 4 5 6 5 5 5 4 5 3 3 5 5 2 2 5ครับชนตัวนี้นะ4 4ก็ชนตัวนี้นะฮะ3 4 4 3นะฮะชนตรงนี้นะครับ เบิ้ลมี4 4 2 2 5 5 4 4 2 2 5 5แล้วก็6 6ตรงนี้นะครับ ปากกามจะจางนิดนึงนะ2 3 6 8 0นะครับ2 3 2 6 2 8 2 0นะครับ3 6 3 8 3 0นะครับ6 8 6 0และก็80นะครับ92 93 96 98และก็90นะครับ ดูตัวชนนะฮะตัวชนนะครับ4 4ไม่มี3 4 2 6ชึบ2 6ตรงตัวนะฮะ2 4 2 3นี่2 3นะครับ2 2 1 4 0 4นะ7 4 6 4 5 6 5 5 5 4 5 3ชนกัน2ตัวนะครับ2 3 2 6 2 3 2 6เลขน้อยตัวนะครับวันนี้ ไปดูพระเอกกันนะครับบวก5บวก3 7 9 3 4เลข4ตัวครับวันนี้7 7นี่นะฮะ9 9 9 3 3 3 4เด่น93มาแปลกครับ93มีนะตรงนี้นะถ้า93มาแถวนี้น่าสนใจอยู่นะครับเนี่ยแถวนี้นะครับ ดูชนในก่อนนะครับ9ไปแล้วนะครับ2 3 6 8แล้วก็0นะครับ2 3 6 7 9ที่มีชนนะเลขสวยได้ครับ480นะครับไม่ชนผู้ใดนะแต่80มีประหยัด1นะครับ80มีนะฮะจับคู่นะครับ7 9 7 3 7 2 7 6 9 3 9 2 9 6 9 3 9 2 9 6 3 2 3 6แล้วก็26นะครับชึบตัวชนนะฮะ79ไม่มี73ไม่มา72ไม่โผล่76ไม่มี793มานะครับ92 2 29มีนะฮะ96 69มีนะเห็นไหม93มาแถวนี้มาเพียบ32นะครับ23นะชนนะฮะ36และ26ชนหนักนะครับ32แล้วก็26นะครับก็จะลงเป็นแบบนี้นะ23แล้วก็26แค่นี้เอาดูวิ่งนะครับปากกาก็จะหมดสีจางจางหมดแล้ว วิ่งนะครับ7 1 2 3เลข8 1 2 3เลข6 1 2 3เลข1 1เลข0 1 2เลข2 1 2 3เลข9 1 2 3 4โอ้เด่น9ครับ เลข5 1ตัวเดียว ถ้ามาแบบนี้นะ9ชี้เลยครับเนี่ย9 7 9 8 9 6 9 2อะไรพวกนี้นะ ทำไมไม่มี93อาจจะเป็นข้างเคียงนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะนี่นะชี้มาเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ97 98 96 92นะครับแบบนี้นะฮะ ส่วนชุดขยันเดี๋ยวว่าในช่องชุดขยันนะโอเคนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ